See you Guangzhou second time. Wow, we arrived hotel. So nice. <_ an> ร้านอาหารทะเลกวงโจงแซบี่สุดเลือกบระทึกแล้วหนึ่ง <_ an> <_ an> เป็นารานอาหารทะเลที่แซบ่สุดในกวงโจงตรงมานะจ๊ะ เมนูปู่ของเราวันนี้คือไม่อย่างอีกันะข้าวมะเขือกินไหวไหม 因为家。 แซ่ครั้งแรกตี๋แรงเกืบบทันล้านก็สู้กินอะไรดีเกีกซกินแก่เซบอยู่นะ คาเฟ่หลายแหง่งย่างไปทุกห้อมจะเป็นคาเฟ่ไปเลยถนนดงซานกูปออาร์ทใครคิดว่ากินกาเฟไหวก็มาเนาะ มามา <laughs> มาเขตนี้มาจัดเลยจ้ากาแฟมือละสามเจาะมีอยู่จริงนี่ฮาวเลาโกมาครับอาหารเย็นวันนี้เช้าวันใหม่ของเรา day t w มี้มานเหนแลยังกบเลจัดอันนะตุ่นหมูแช่ากกัวโอ้โห ส่วนแลนมุมแปลกๆของกวุงโจมุมนี้โคตรงามเลยมุมีคนเลยคนออกเงินดวดํา Binary <laughs> storm coming fright cancel tomorrow. So we have to stay here for one more night. ครับแรกหลังจากพายุเข้าไอจิดิเดียนหนึ่งสอไหระมัณ See you กวงโจ next time กับเด็กๆเด็กๆก็สิ Welcome to Sendu ห้องนอนของเรา is alone เมืองสุนตู mountain in Chengdu see you wow เข้าไปเลยครับเข้าเฟรมเลย

Good man, huh? it's good. 现钱，我没现钱。

Now see you kun then See you my boy Fiberna <laughs> <laughs> Next Before go by drink some sar มาเลยเริ่มอาหารเสินตูก่อนกับปิดร้าโฮองแฮมขุนหมิงก่อนกับลาวชามกัวยเต 对对。